แต่ละปีที่เราทำเราได้ให้เห็นว่าเงินที่เขาให้มาทุกครั้งนั้นเงินได้ใช้ประโยชน์จริงๆ ปีนี้ก็เลยได้เงินค่อนข้างเยอะ น่าจะสร้างฝายได้ทั้งหมดที่ขอตามที่ขอนะคะทุนก็ 200,000 กว่าบาทที่เราเก็บสร้างฝายให้ แล้วก็โรงเรียนที่ขอเป็นท่อ PVC เราจะจัดให้ ส่วนของนี้ก็คือเพื่อนๆแต่ละที่ ทั้งเงินทั้งของที่ให้มาก็คือมาแจกจ่ายตาม ความต้องการของราษฎร ไม่รู้ว่ามันมากน้อยแค่ไหนอาจจะไม่พอ ถ้าปีนี้ไม่พอปีหน้าเราจะจัดให้มากกว่านี้ แต่จริงๆที่ของได้น้อยเพราะว่าเราขอเป็นเงินซะส่วนใหญ่ นะเงินที่ขอก็เลยจะได้สร้างตามที่ต้องการทั้งหมด
เป็นครอบครัวนะครับแถวต่อไปครับ อย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวร่วมกิจกรรมจุดเทียนชัยถวายพรใช้เวลาอีกไม่นานนะครับแถวต่อไปครับ จะเก็บของก่อนไหมหรือว่าไม่ต้องเก็บอะเนาะเดี๋ยว
แต่ความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชน 3214 พร้อมราษฎรในพื้นที่นะครับ จึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับให้พระองค์ทรงมีพระรานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับตลอดกาลนะครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญท่านประธาน นะครับ ได้กล่าวคำถวายพระพรเนื่องในวันที่ 5 ธันวาคมมหาราชต่อไปครับ
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออาราธนาพระศรีรัตน
และอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ จงทรงพระเจริญ สิริวัฒนิรัสัย พรั่งพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย
พรั่งพร้อมด้วย
พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล เกลิกไกลในทิสานุทิศ
เกิดไกลสานุทิศ
ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า
ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญ
เหล่าพระสกนิกร ตราบจิรัตติการเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เป็นสุข